มาแล้วมาดู The Train เนาะ สยามกลการนะ นี่สวยไหมดูสิรฟท.เนาะ รถไฟไทยเนาะ ไปดูข้างหน้ากัน ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ยเห็นไหม ขบวนรถไฟจะออกแล้ว จะออกแล้ว จะไปไหนดี จะไปภาคเหนือหรือจะไปภาคใต้ <laughs> จะไปภาคไหนดี FC ซื้อตั๋วได้เลย จะไปทางไหนดีนะคะ ไปไหนกันดี ไปไหนกันดีเนาะ ไปไหนกันดี ดูสิ ขึ้นรถไฟ ขึ้นรถไฟแล้ว ขึ้นรถไฟดีกว่าเนาะ นี่ ขึ้นรถไฟดีกว่า นะคะ นี่ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย เห็นไหม นี่ ขึ้นรถไฟ ขึ้นรถไฟดีกว่า ค่ะยายวันจะพาขึ้นรถไฟ <laughs> ขึ้นรถไฟ ไปไหม <laughs> ยายวันจะพาขึ้นรถไฟ เห็นยังไปไหนดี นั่งรอก่อน มีเก้าอี้นั่งรอด้วย เห็นไหม เก้าอี้ผู้โดยสาร <laughs> แล้วมีสไปเดอร์แมนด้วยนะ FC เห็นปะ จะไปไหนกันดีเนาะ ไปไหนกันดีคะ ไปไหนกันดี จะไปไหนกันดี จะไปไหนกันดี ไหนกันดี ยายวันพาเที่ยววันนี้ พาเที่ยวพาเที่ยว เที่ยวนะคะ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันนะ เห็นไหมรถอะไรอ่ะ นี่ เห็นไหม ขึ้นรถกันไหม นี่ ขึ้นรถค่ะ ขึ้นรถไหมคะ รถไหมคะ มันไม่กางปีกเลยอ่ะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมน่ารักไหมคะ นี่ก็มี ตัวหนึ่ง ค่ะ ฮัลโหล ลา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  มีกระต่ายด้วย มีกระต่ายด้วย ทำอะไรกัน ทำอะไรกัน ทำอะไรกันเนี่ย ทำอะไรกัน ทำอะไรกันครับ ยายวันถ่ายด้วยครับ กระต่ายด้วยนะ มีกระต่ายด้วยนะ นะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ